คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ตามพี่บุญเลิศมานะครับจากร้านสากลเซอร์วิสใช่ไหมครับพี่สวัสดีก่อนเลยครับพี่
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เรามาติดตั้งที่ไหนกันครับพี่
หมู่บ้านพฤกษาสิบสองคลองสามครับผม
ลูกค้าไม่อยู่ด้วยนะครับตอนนี้นะ
ครับผมรอลูกค้าอยู่ครับผม
งั้นเราขนของเลยดีไหมครับพี่
ขนของไม่ได้ครับผม <laughs> ไม่ใช่วิชัยของช่างร้านสากลครับผม
อ๋อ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 โอเคครับโอเคครับได้ครับถ้างั้นรอแป๊บนะฮะ
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหมเจออยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกันโอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน คือความห่วงใยจากใจฉัน
รู้ป่ะครับว่าเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
สองร้อยบาท
นี่แหละ
สองร้อยบาท
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีไซส์เล็กกว่านี้ครับ
ทำไมฮะ อันนี้ใหญ่ไปอ่ะ
เพราะว่าช่างช่างช่างนี่ส่วนมากไม่มีตัวใหญ่นะครับถ้าจะขึ้นหลังคาหรือขึ้นอะไร
อ่าเฮ้ยอันนี้ก็
ครับมีตัวเล็กๆครับ
แต่ก็โอเค
เออ
พอดี
กำลังกำลังสบายไหม
ครับผม
เออ อยากได้ไว้เลยไหมฮะ ตัวนี้
ครับผม
เล่นเกมกันมา
เล่นเกม
อืม อ่ะนั่งนั่งตรงนี้นั่งนั่งนั่งตรงนี้ นั่ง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 
เออเล่นเกมเหรอ
เออมานั่งตรงนี้นั่งระหว่างที่ ระหว่างระหว่างที่ลูกค้ายังไม่มานะฮะ
ครับ
แต่ผมอยากเล่นเกมแล้วตอนนี้ นี่เสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้นะฮะนี่เอาให้เอาให้ใส่เอาให้ใส่แอคเท่นะฮะ <laughs> อยากได้ไปเลยไหม
อยากครับ
อยากถ้าอยากนะฮะผมมีเกมมาเล่นง่ายๆ พี่พี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่โจ้ครับ
พี่โจ้นะ
ครับ
พี่อะไร
พี่ยาครับ
พี่อา
ยาครับผม
ยา
ครับ
พี่โจ้กับพี่ยานะพี่โจ้เอากระเป๋าตังค์มาป่ะวันนี้
ไม่ไม่ไม่ได้พกกระเป๋าตังค์ครับ
เหรอ
ครับ
แล้วพกเงินมาเท่าไหร่ฮะวันนี้
วันนี้อะครับวันนี้อยู่อยู่ใต้เบาะรถอะครับ
ฮะ อยู่ได้บนรถในกระเป๋านี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีเงินเราไม่คุยด้วยนะฮะ พี่ยาพี่ยามีมีเงินไหมฮะกระเป๋าเงิน
มีมีครับมีครับ
มีมาใช่ไหมฮะไหนลองดูขอกด
ครับอยู่ หน้ารถนะครับ
อ๋อไปเอาไปเอาไปเอาเราจะได้คุยกันต่อฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ อย่ามานั่งจนๆกันอยู่คงจะไม่มีใคร คุยด้วยกับเรานานนัก นะพี่โจ้นะ ไม่มีเงินเขาไม่ค่อยคุยด้วยนะ
อ๋อคุยคุยเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> คุยคุยคุยเหมือนเดิมนะผมไม่คุยผมไม่คุยกับพี่ อ่าช่วงนี้เราจะไม่อ่าเดี๋ยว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 เอาไว้ก่อน
ครับ
จำได้ไหมฮะว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบบาท
ครับ
เบ็ดเสร็จเลยนะ
เบ็ดเสร็จถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าเพราะว่า
ถ้า ใช่ถ้าจะไม่ผิดมันต้องถูกแน่นอน
มันจะมีแบบแบงค์ที่แบบเรามันก็เป็นนับ
นับหมดผมนับหมดพี่ผมนับหมดเลยนะ
นับหมดใช่ไหมครับ
เอาแบบแม่นๆเลยนะถ้าทายถูกนะนี่กระเป๋าพี่เองด้วยนะนี่ผมยังไม่ได้เห็นเลยนะ
ใช่
ถ้าทายถูกเสื้อตัวนี้เอาไปเลยแต่ถ้าทายไม่ถูกนะฮะเส้นนี้เป็นของผมโอเค <laughs> ล้อเล่นนะถ้าทายไม่
ประมาณ
ตอบครับ
ร้อยหกสิบ
เอาเอาขึ้นมายี่สิบแล้วนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นแบบแบงค์สิบไง
ฮะ
เงินเป็นเงินที่แบบว่าเก็บขวัญขวนกระเป๋าไง
อ๋อนับหมดนะนับหมดนะ
ก็ใช่ที่เขานับหมดไง
พี่พี่โจในฐานะเป็นคนไม่มีเงินพี่โจคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ในฐานะที่เราเป็นคนไม่มีเงินเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องขอความคิดเห็นคนไม่มีเงินหรอกครับ
พี่ก็น่าจะ
ไม่มีความคิดเห็นเหมือนกัน
<laughs> พี่โจออกแนวน้อยใจนะฮะร้อยหกสิบนะฮะ
ครับผม
ร้อยหกสิบนะ
ครับ
นับกันเดี๋ยวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ร้อยหกสิบบาทนะฮะ นี่หนึ่งร้อย
ครับผม
นี่หนึ่งร้อย
ครับ
ร้อยหนึ่งร้อยอ่ะพี่พี่โจถือไว้ฮะอ้าวตอนนี้พี่โจเป็นเอ้ยยังดิตอนนี้พี่โจเป็นคนมีเงินแล้วนะฮะเป็นคนมีเงินแล้วนะฮะ
ในกระเป๋าครับ ครับ
ข้างหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ่อ <laughs> มี มีแอบดูด้วยนะฮะ อ่าอย่าอย่าไปซ่อนอันนี้ไอไอที่เหน็บไว้ข้างหลังนี่ไม่ต้องนับเพราะอันนี้เมมภรรยาไว้ใช่ไหมฮะ
ไม่น้ำน้ำ
อันนับนับหมดนะฮะนับหมดนะ ยี่สิบนะฮะร้อยยี่สิบฮะพี่โจถือไว้ฮะ อ๋อ ร้อยสี่สิบฮะคุณผู้ชมครับอ่ะพี่โจถือไว้ฮะ ร้อยสี่สิบแล้วคนละเจ็ดนะพี่นะ
ครับผม
เจ็ดสองสิบสี่พอดีเลยเราสองคน
ครับ
เออ อ๋อซิมโทรศัพท์ครับพี่ครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เอ่ออันไหนอีกฮะ
ครับครับน่าจะอยู่ข้างๆไงนะครับ
โอ้
แบงค์สิบหรือเปล่า
อุยตายแล้วคุณผู้ชม ใช่ใช่โอ้โห อุ้ยแบงค์สิบอะรุ่นเก่าอะ นี่พี่เก็บไว้เหรอฮะ
โอ้เกิน เลยไปอีกสิบบาท
เก็บจนลืม
จำไม่ได้อะมันนานจัดไง
ร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบนะฮะ
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้พี่ถ่ายเท่าไหร่นะฮะ
ตามมาแล้วร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ครับในฐานะที่พาจานโอเคของเรา
ครับ
มายันบ้านลูกค้าแบบนี้ฉะนั้นแล้วอดไม่ได้หรอกครับที่จะต้องมอบให้ครับอันนี้ผมไว้ข้างหน้าเลยนะพี่นะโชว์เข้าไปเลยเรา
ครับผม ครับ
โชว์วันนี้มีเงินเป็นร้อย ใช่ไหม พี่โจดูไว้นะฮะพี่โจดูไว้เป็นตัวอย่างนะวันหลังเขาพกเงินเขาพกกันอย่างนี้นะพี่นะโอเคแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเสื้อสองตัวนี้เป็นของพี่ไปเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวตามเขาไปติดจานในบ้านกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่ลูกค้า
ครับ ครับ
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหมจะอยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกันโอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน คือความห่วงใยจากใจฉัน ให้ทุกวัน โอเค